ที่ร้านสตรอเบอรี่ของคนที่รู้จักกันนะคะ ก็มีโจรไปงัดร้านสตรอเบอรี่ของเขา สมัยเนี้ยโจรมันกระจอกมากขึ้นนะ พูดถึงอะ โจร คือโจรกระจอกอะโจรแบบ เท่าไหร่กูก็เอาอะไรเงี้ยคือไม่ได้ดูที่จะไปทำนะสมัยก่อนนะ อาจจะมีปล้นธนาคารปล้นร้านคอมบินีอะไรเงี้ยร้านสะดวกซื้อปล้นอะไรที่มันใหญ่ๆที่มันได้เงินเยอะๆแต่สมัยนี้นะ ร้านตัดผม มีเงินแค่10 กว่าใบก็ประมาณหลักหมื่นอะไม่กี่หมื่นอะ มันก็เอานะ คือโจรสมัยเนี้ย คือลักเล็กขโมยน้อยจริงๆที่ญี่ปุ่น ก็ บางทีก็เป็นคนญี่ปุ่นบางทีก็เป็นคนต่างชาติเราจับมือใครดมไม่ได้หรอกเราจะไปปักปำว่าเป็นต่างชาติหรือว่าเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าจับไม่ได้ไง คนต่างชาตินี่ก็ที่ขึ้นชื่อลือชาก็มีเหงียน มี เหม็น เหงียนคือ เวียดนะคะเวียดนามขึ้นชื่อลือชามาก หัวขโมยเลย คุณจะไปคบคนต่างชาติอ่ะคุณดูดีๆนะ คนไทย ก็ลักสายไฟไงสายเคเบิลก็ไปสำมะเลเทเมาเอาไปซื้อยาเอาไปอะไรเล่นก็มี ความชั่วความเลวอ่ะอยู่ที่ไหนมันก็มี คนที่มาอยู่ในประเทศ ในบ้านคนอื่นอ่ะต้องสำนึกด้วยนะคะว่าเรามาอาศัยเขาอยู่เราต้องรู้จักบุญคุณ ข้าวบุญคุณน้ำบุญคุณประเทศที่เขาให้เรามาอยู่มาทำงานเราต้องทำให้มันดีไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนแหละ อยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ เรา คือจะยากดีมีจนก็ขอให้เป็นคนดีนะคะ ความดีมันจะคุ้มครองเราไงทำชั่วทำไม่ดีมันก็ เดี๋ยวกรรมมันก็ติดจรวดอ่ะมันก็ตามสนองแหละ วกกลับเข้ามาอันเนี้ยร้านสตรอเบอรี่ที่คนรู้จักกันเนี่ยเขา ก็คือเขาก็สร้างร้านของเขาเองอ่ะร้านขายของเขาอยู่ที่ข้างๆเขานั่นแหละแต่เขาไม่ได้พักที่นั่นไงเขาก็ไปพักที่บ้านเขาเอาพอตกกลางคืนมามันก็ไม่มีใครอยู่ไง โจรมันก็งัดเข้าไป มันก็เอาตัดมันก็เป็นกระจกเนาะมันก็เข้าไปได้แหละ ก็ เงินก็ไม่ได้มีดีเด่ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเงินอ่ะ มันก็ยกไปทั้งไอ้เครื่องคิดเงินอ่ะเล็กๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่นะมันก็ยกไปทั้งดุ้นเลย แล้วก็ของอะไรที่มันคิดว่ามันพอจะเอาไปขายได้พอจะมีค่ามันก็เอาไป ก็ เขาก็ตกใจเนาะเขาตื่นเช้ามาเขาก็ไปที่ไปร้านของเขาอะไปร้านเขามันก็โดนงัดคราวนี้ก็แจ้งตำรวจ ตำรวจก็มาค่ะตำรวจโอ๊ยมาทำมาสืบสวนสอบสวนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ตำรวจเขาก็บอกว่า 気をつけてくださいว่าซั่นให้ระมัดระวังนะ ให้ระมัดระวังโจรผู้ร้ายอายขโมย ได้แล้วมันก็ตำรวจก็ จับมือใครดมไม่ได้ค่ะมันเป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือที่เมืองไทยอ่ะถ้ามันเป็นคดีขี้หมูราขี้หมาแห้ง คดีอย่างเงี้ยมันไม่พอจะ มันไม่เชิดหน้าชูตาเขาอะ ไม่พอที่ทำให้เขาเลื่อนตำแหน่งเนี่ย เขาก็ไม่อยากทำหรอกมันเป็นคดีเกรด มันมีคดีเกรด A B C D ไล่เรียงกันไป แม้แต่คดีอย่างที่เป็นข่าวนะถ้าเป็นคดี stalker หมายถึงว่าผู้ชายที่มันสะกดรอยตามผู้หญิงมันคุกคามผู้หญิงอ่ะ คดีหนึ่งที่เป็นข่าวนะคะ ตำรวจเขาก็แบ่งนะแบ่งถ้าเป็นผู้หญิงคนธรรมดาคนทำมาหากินอาชีพปกติธรรมดาเนี่ย เขาก็จะให้มันเป็นเกรด A แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงหากินผู้หญิงตามร้านสแน็คผู้หญิงขายตัวหรือว่าผู้หญิงอะไรเขาก็จะไม่สนใจเขาก็ให้มันเป็นเกรด B C D ลงไปเขาไม่สนใจเขาไม่อยากทำ คดีพวกเนี้ยมันมีเกรดของมันนะ อย่างร้านสตรอเบอรี่เหมือนกันก็เป็น คือคดีขี้หมูราขี้หมาแห้งไงเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะไปทำอะไรของให้มันอ่ะ เขาก็มา เรียกมาเขาก็มาสืบสวนสอบสวนมาอะไรแต่มันก็จับมือใครดมไม่ได้หรอก อย่างร้านสตรอเบอรี่ที่เฮาส์สตรอเบอรี่ของเราก็เหมือนกันสมัยก่อนนู้นสมัยของคุณปู่นู่นน่ะ มันก็มีขโมยขโจรมาขโมยสตรอเบอรี่ไง ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มานะ ก็มา แต่ว่า เขาก็มาสอบสวนไงมาถามมาสัมภาษณ์มาอะไรยังไงจะ ตามขั้นตอนของเขาแหละเขาก็มีโปรโตคอลของเขาเนาะ แต่แล้วมันก็จับมือใครดมไม่ได้ไง เราน่ะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง นะ เราเป็นที่พึ่งของตัวเองแล้วหลังจากนั้นมาก็ ล็อกประตูเฮาอ่ะล็อกหมดเลยประตูเฮาเนี่ยล็อกหมดเลยนะคะไม่ว่าจะหน้า หนาวหรือหน้าร้อนจะมีสตรอเบอรี่ลูกสุกๆในเฮาหรือเปล่าไม่รู้ไม่เกี่ยวก็คือล็อก เพื่อที่จะไม่ให้ขโมยขโจรเข้ามา แล้วก็ให้มันเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยเราล็อกไว้ไงคุณจะมาเข้ามาเดินโดดๆเข้ามานี่ไม่ได้อันนั้นน่ะดีที่สุด ทีเนี้ยอย่างร้านสตรอเบอรี่เนี่ยตอนนี้เขาก็ ติดเหล็กดัดติดอะไรเข้าไปแล้วก็ติดวงจรปิด มันก็เพิ่มต้นทุนให้เขาแหละแต่ว่ามันเพื่อความ สบายใจไงระดับหนึ่งไง อย่างที่บ้านเราอย่างเงี้ย ถ้าติดกล้องวงจรปิดได้ก็ติดมันจะได้ เอาไว้กันผี ติดกล้องวงจรปิด แล้วก็ติดสติกเกอร์ได้ไหมว่าติดกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ย เนี่ยนั้นน่ะดีที่สุด แล้วก็หน้าต่างเนี่ย ถ้ามันมี ญี่ปุ่นเขาก็จะ มันส่วนมากจะไม่ใช้ มันก็มีเหล็กดัดแต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้ประตูม้วน ติดหน้าต่างประตูม้วน มันก็อย่างเวลาพายุเข้าเงี้ยพายุแรงๆเนี่ยมันก็จะเอาประตูม้วนลงได้ไง แต่ถ้ามันเป็นเหล็กดัดก็ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า มันก็ดีคนละอย่างไง อย่างเหล็กดัดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวห้องครัวน่ะคุณห้องครัวมันต้องการแสงสว่างใช่ไหม คุณจะไปติดประตูม้วนต้องเปิดปิดทุกวันมันก็ลำบากก็เหล็กดัดมันก็จะดีไง ร้านสตรอเบอรี่ที่โดนงัดเนี่ยเขาก็ ติดกล้องวงจรปิด ติดเหล็กดัด ติดอะไรเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มัน มีความปลอดภัยมากขึ้นไง เพราะว่าเวลาโดนงัดอะไรเงี้ย มันก็มีครั้งที่หนึ่งมันก็อาจจะมีครั้งที่สองไง เราก็พึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเอง ตำรวจเขาก็มาแต่เขาก็ไม่ได้ไปจับใครจับมือใครดมได้ไง คดีเขาก็มีเยอะแยะ คดีที่มัน ไม่ค่อยเชิดหน้าชูตาหรือว่ามันไม่เป็นข่าวมันไม่รุนแรงเนี่ยเขาก็ เอาไว้ทีหลังไง คดีที่มันน่าสนใจที่มันเป็นข่าวหรือว่ามันอุกฉกรรจ์หรือว่ามัน ทำแล้วมันแบบ มันเปลี่ยนแปลงสังคมหรือว่ามัน คือมันต้องทำอ่ะมันเป็นข่าวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะให้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่านะคะอย่างของเราคดีขี้หมูราขี้หมาแห้งก็ คุณต้องพึ่งตัวเองนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองไทยญี่ปุ่นคือกันนะ ก็การเมืองก็คือการ เลือกตั้งเวลาเลือกตั้งก็มากราบมาไหว้มาขอเสียง พอเลือกตั้งเสร็จแล้วก็หายแซบหายสอยแต่ญี่ปุ่นมันก็ดีอย่างว่ามันไม่ซื้อเสียงก็อาจจะมีบ้าง ซื้อโดยแบบอ้อมๆแต่ว่าถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยเอาเงินมาแจกครอบครัวละพันครอบครัวละ500อย่างเงี้ยมันไม่มีไงถึงเวลาเลือกตั้งเขาก็ไปเลือกตั้ง แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะพึ่งตัวเองนะเขาจะไม่พึ่งการเมืองการเมืองไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้เขาไปเลือกตั้งเขาก็ไปแต่ว่าเขาไม่ได้ขายเสียงไง นั่นแหละแต่ของไทยเนี่ยโอ้โห ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่เป็นกันโดยระบบนะการเลือกตั้งมันถึงไม่มีประโยชน์ไงมันไม่มีผลคนมีเงินก็ซื้อเสียงได้แล้วก็เข้ามาผ่านงบประมาณของประเทศชาติมาโกงกินประเทศชาติ ก็ พูดไปพูดมาก็วกมาที่การเมืองเลย การเมืองก็เปลี่ยนนะคะนายกก็เปลี่ยนแล้ว แต่ก็ไปได้สักทีก็ดี ก็คนอื่นจะได้เข้ามา มันก็ไม่ได้ดีเด่ไปกว่ากันหรอกแต่ว่าใครมันจะ เอาแค่ไม่ขายชาติก็พอ เอาแค่มันไม่ขายโดยระบบเนี่ยมันหาคนดีเข้ามาบริหารประเทศไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เงินมันใช้ใครมีเงินซื้อก็ซื้อเอา ก็ได้เข้ามาทุกที คือระบบถ้ามันไม่มีระบบมันไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้คนดีเข้ามาบริหารประเทศหรอก แต่เสียดายคนหนึ่งที่ทำงานตั้งใจมากคุณเอกนัฏ อะกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่าคนนี้ทำงานโอ้ถึงลูกถึงคนมากคนเนี้ยเสียดายอยากให้เขากลับมาอีกนะเอกนัฏพร้อมพันธุ์ ชอบ ก็ เนี่ยค่ะ ก็เราก็ให้ระมัดระวังไว้ขโมยขโจรมันเยอะ ยิ่งคนต่างชาติเข้ามาเยอะ คิดดู ทั้งเหงียน ทั้งเวียดนาม ทั้งจีน ทั้งกัมพูชา บังกลาเทศ ปากีสถาน อะไรมันจะเอาผู้อพยพเข้ามาน่ะ รัฐบาลน่ะ เอาพวกอพยพเข้ามาน่ะ ลี้ภัยอะไรพวกนั้นน่ะเข้ามาน่ะ คุณก็จะอยู่กับคนต่างชาติเยอะมาก ญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวันก่อนอ่ะ อีป๊า ไปธนาคาร อีป๊าก็บอกว่า นี่อย่าอะไรเลยนะ อันนี้คือความรู้สึกของคนญี่ปุ่นจริงๆ แกว่าไปไหนก็มีแต่คนต่างชาติ เขาบอกว่าเขาคิโมจิวาลุย พวกตัวดำๆอ่ะพวกอินเดียแขกอินเดียหน้าโหดๆอ่ะมันน่ากลัวนะ ก็เราไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะ แต่ว่าความรู้สึกเรามันเป็นอย่างนั้น เวลาไปซื้อของเนี่ย ถ้ามีคนแบบตัวดำๆตัวใหญ่ๆพวกแถวอินเดียไม่รู้ว่าเขาเป็นประเทศอะไร แต่ก็คือเราไม่มองเป็นอินเดียหมด อาจจะเป็นปากีเป็นศรีลังกาเป็นบังกลาเทศเป็นอะไรก็ได้ แต่เราไม่รู้ไง คือถ้าเขาจอดรถตรงนั้นฉันจะไปจอดใกล้ฉันจะหลีกให้มันห่างๆอะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยพวกที่ขับรถเนี่ยมันหน้าด้านหน้าทนนะ แต่ถ้าคนอินเดียที่ เขาปั่นจักรยานอ่ะ พวกนั้นอ่ะมันจะเจียมเนื้อเจียมตัว มันจะแบบ ปกติธรรมดาน่ะ แต่พวกที่ขับรถมาน่ะ มันจะแบบ มันนิสัยไม่ดีอ่ะอย่าไปใกล้มันนะ นะ ก็อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ใช่ว่าฉันเหยียดเชื้อชาตินะ ว่าขโมยขโจรมันเยอะนะคะ ถ้าติดกล้องวงจรปิดได้ก็ติด ติดเหล็กดัดประตูม้วนก็ติด เพราะว่าเราต้องพึ่งตัวเอง ร้านขนาดร้านสตรอเบอรี่ มันจะมีเงินเท่าไหร่ มันก็มีแค่เศษสตังค์ถ้าเป็นเงินอันนั้นเขาก็เอากลับบ้าน เขาจะเอาไปไว้ในร้านทำไม เพราะจริงๆเลย แต่ว่าเวลาโดนงัดไปแล้วมันก็เสียหายเสียความรู้สึกไง บางทีมันอาจจะได้ของที่มีค่าที่เรา อาจจะลืมวางทิ้งไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ถ้ามีครั้งแรกมันอาจจะมีครั้งที่สองก็ได้ ก็ป้องกันไว้นะคะ ก็ให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ อันตรายมากขึ้นนะ คนต่างชาติเยอะ พวกก่อการร้ายก็อาจจะมีสมัยก่อนคนญี่ปุ่นประตูทางเข้าเขาไม่ล็อกเลยนะ ประตูบ้านเขาไม่ได้ล็อกเลย คิดดูสิมันปลอดภัยขนาดไหน ไม่ได้ล็อกประตูบ้านเลยอ่ะคนญี่ปุ่นอ่ะ ขนาดที่เมืองไทยเรายังไม่เคยทำนะ แต่สมัยมันทำไม่ได้นะคะจะต้องล็อกประตูเก้งกลางประตูทางเข้า เพราะมันอันตรายไง ใครจะเข้ามาก็ไม่รู้ไงนะ ก็ระมัดระวังกันไว้นะคะ ขโมยขโจรมันเยอะ ก็ ให้เราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองนะคะ คุณจะไปพึ่งตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะ เขาก็จะบอกให้คุณระมัดระวังแค่นั้นแหละ นะ แล้ววันนี้ก็ทำงานสู้ๆค่ะ อยู่ในเฮาส์สตรอเบอรี่ เราก็ทำงานของเรา ทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุด แล้วก็ดูแลตัวเองให้มันดีที่สุด ให้มันได้ดีที่สุด ไปไหนมาไหนก็ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้แบบ ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายอะนะ ก็ทำงานสู้ๆค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเช้านี่ต้องสูดอากาศให้มันเต็มปอดเพราะมันเย็นมากชอบ <laughs> นะ ก็อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ